เอาอย่างเก็บบรรยากาศสวัสดีครับโอ้ข้าวจี้จำได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แม่นแล้วครับโอ้เจอ เอฟ ซี แล้วสวัสดีครับตลาดโต้รุ่งเออ
ไปรอบ
แมนแมน
ป่า
สลิดบางบ่อเด้อ
บอก
เออเพราะว่าบางบ่อมันกับบ่มี
อ๋อ
มีบางบ่อก็เลยอยู่สลิดบางบ่อ <laughs> สวัสดีกินอยู่ปลาสลิด
บ่เคย
บ่เคยกิน อยู่ทางคุณ บ่มีบ่
มีแต่ปลานิล
มีแต่ปลานิ่นโอ้กินแต่ปลานิ่นโอ้ย
มีแต่ปลานิลทุกคนเลย
ปลานิ่นเนาะ
แม่น่าจะเป็นปลานิลแล้วตอนนี้ อ้าวทุกคนแล้วสถานที่ต่อมาที่เฮามาเนอะคนหลังจากเฮามาแต่เลาะตลาดเนาะนั่นก็คือหมู่บ้านชนเผ่านั่นเองทุกคนนี่
คือว่า
ชนเผ่าไทยเสะ
เป็นการจำลองชนเผ่า
เนาะ
เอ่อ
ทางในก็จะขายเครื่องพร้อม
ข้างในขายเครื่องขายของแต่ถ้าอยากรู้จักกะ
นี่
มาเบิ่งเอานะฮะเข้าเบิ่งเอาขายพวกเอ่อจิ้มจุ่ม
แม่ แม่นได้หนังผี
ลวกหมู
แม่น
มีจักรยานในเสาข้างในเออ
โดยมาแต่ลาวแม่นอ่ะคนลาวปะ อ๋อ สามลาวเลยสิอยู่ คนปักซี
บ่
อ๋อคนลาว
คนนครพนม
คน อ๋อ อ๋อ
บ่ได้
ได้อ่ะข้าวโพดนี่สาลี อายเพิ่นให้ฟรีจ้า นี่ใจดีหลายทุกคนขอบใจเด้อนี่ก็คือเป็นชนเผ่าไทยกะเลิงทุกคนเป็นทางชนเผ่าไทยกะเลิงอืมเขาจะดีเด้อลุง <laughs> ลุงขอโทษขอโทษเขาจะดีเด้ออายแขกผู้ไทยแดง
อืมบ่จะเด็กก็ได้ดอก สบายดีสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ใจกลางเมืองนครพนม
สบายดี แม่นแล
ใจกลาง้เมืองเลยนี่ใจกลางเมืองนครพนมเลย
ว
เฮาขี่รถไก่เมื่อกี้นี่เห็นว่ามีตลาดสดก็เลยโอ้แวะมาหาเบิ้งแนวแนวกินกันนะแต่ว่าเบิ้งดูหาแนวกระเพาะยัง ยังใส่ได้อยู่ปะ
ถามว่าเมื่อกี้เอ้ายัง
ถามว่ากินเบิดมือเลยนี
กินมามือเล่ยทุกคน
ก็คือบรรยากาศนะฮะ
นี่ตลาดคุณอายาว
เคยมาบ่มองนี่ เคยเคยเคยมาบ่
เคยมาแต่บ่มีตลาด
มุยตลาดทางนี้เขาปิดหมดเลย
เอ้า หากระเห็ดแม่น
ปิดหมดเลย
เลย
ตลาดยามแรงตลาดยังแม่นี่
ตลาด
ฮะโอโตลุงนครพนมเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อโตฮะ
ตลาดโตลุงนครพนม
โตลุงโตลุง
โตโตลุง
โตลุง
โตลุง
โตลุงนครพนม
แต่มัน
โตลุงนครพนม
แต่แต่ว่าโบโตลุง แต่ว่าโบโตลุงป้ายางเบิ้งบรรยากาศครับสวัสดีครับอันนี้
ขายหมากไม้สบายดี
ผู้จักบ่นี่คือหยัง
นม
อันนั้นคือสาวยาคูอันนี้คือยาคูเด้อ
นม
สาวอยากอยากรู้อยากรู้อะไรไหมให้ถามสาวยาคู <laughs> โอ้ยอันนั้นนางไข่กันเลยดัชมิลดัชมิลปะเดี๋ยวเขาเบิ่งตลาด ระวังรถมอเตอร์ไซค์เด้อ จ้า
ของกินหลายเนาะอ้อมันจะแซ่บเนาะเนี่ย
ของกินหลายซ้ายมือคืออย่างฮูบ่ซ้ายมือนี่ไก่ย่างเอ้ยไก่ทอดไก่ทอด
ไก่
โอ้ไก่ทอดฮะ
ชิ้นละสี่สิบบาทมากิน
นี่สิปะมื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
กินชิ้นเดียวก็อิ่มละ
เฮากินไก่เบิดมือ
แม่กินไก่มันมือ
เฮาย่างเก็บบรรยากาศสวัสดีครับโอ้ข้าวจี้จำได้แล้วใช่ไหมครับ
ข้าวจี้
ไทยดำ
แม่นแล้วครับโอ้เจอ เอฟ ซี แล้วสวัสดีครับตลาดโต้รุ่งเออ
จะไปเลาะ
แมนแมนคอยมาทางคุณอันนี้กันน้องมาจากคำมวนก็เลยพามาเที่ยวเพิ่นบ่เคยมามาเที่ยวก็เลยพาเพิ่นมาเอาโฆษณาร้านอ้ายเพิ่นดูอ้ายเพิ่นขายอยู่ตลาดโต้รุ่งนี่ฮะมีข้าวจีข้าวจี
ข้าวจี้เนาะข้าวจี้ทาไข่แซ่บๆเลยทุกคน
เป็นตาแซ่บ แต่ว่าข้าวข้าวจีทางพุ่นสิเป็นขนมปังนะ <laughs> ข้าวจีทางพุ่นสิเป็นขนมปังเห็นปะเป็นข้าวจีเห็นปะ
อันนี้จะเป็นข้าวจี้เลยทุกคนเป็นข้าวเป็นข้าวเหนียวเลยอ่ะจี้จี้เลยทุกคนทาใส่ไข่คุณนะป้า
เออสิเป็นขนมปังแล้วก็มีไส้ หมูไส้หยังเขาเอิ้นว่าข้าวจีปาเต้
เออ
อันนี้อันนี้คือข้าวจี้อีหลีเลยเป็นข้าวจี้อีหลี
ข้าวจี้เลยนี่
ข้าวจี้จริงๆด้วยฮะ
เอาปะอาจจะอ่านปะ ลองจะอ่านปะ
เออเดี๋ยวอิ่มอยู่เดี๋ยวขากลับมาเดี๋ยวยางวนก่อน
<laughs> ยิ้มอยู่เนาะเออเดี๋ยวยังให้มันย่อยก่อน
ยางวนก่อนนะอายเพิ่นขายอย่างแน่เอาเบิ้งซาไทยโกโก้
โอโอเลี้ยง
มะพร้าวสตรอเบอรี่ลำไยน้ำเก๊กฮวยรู้จักน้ำเก๊กฮวยวะ
ค่ะ บอบอโฮ
บ่รู้จักน้ำเก๊กฮวย <laughs> น้ำ
นี่แต่ซื้อ
น้ำเก๊กฮวยก็คือเก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น
บ่เคยชิม โหแต่วุ้นเอออันเดียวกับวุ้นเก๊กฮวยมันบ่
นะ บ่อเออก็คือคล้ายๆกันนั่นแหละปะ
รสชาติมันจะคือกันเนาะ
ไปเดี๋ยวเฮายางเบิ่งตลาดโต้รุ่งนะครับนครพนม
ขนมเนาะ
ขนม แล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
ลูกชิ้นนะอันนี้ลูกชิ้นนะฮะลูกชิ้นเสร็จแล้วก็
เขียบหมูแคบหมู
แคบหมู
เจียวบอง นี่มีเจียวบองพร้อม
นะเคยเคยกินว่าเจ้าบอง
เจียวบอง เคยได้เฮ็ดให้กิน
เจ้าบองอยู่นี่เป็นจังซี่ด้านนี้นี่นี่นี่คือเจ้าบองนี่คือเจ้าบองอันนี้คือเจ้าเอ่อ
กินอยู่ในเฮือนก็อยู่ อ๋อ แต่บ่ฮู้ว่ารสชาติจะคือกันจะแซ่บมันเป็นแซ่บละบะหวาน
กะรสชาติกะแซ่บคือกันมีเจียวกากหมูนำ
บ่
เจียวกากหมูเจียวปลาแดะแห้ง
อันนี้ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
แห้ง
เจียวป่า
นี่มีปลาแห้งมีผักอ่า
อันนี้เขาเอิ้นตลาดโต้ลุงนะครับตลาดโต้รุ่ง
ค่ะตลาดตะลุ่งค่ะ
เจ้าขายโต้ลุงบ่
ค่ะ
โอ้โต้ลุงต้องแจ้งเลยนะ <laughs> บ่แจ้งเลย
อ่าอย่างเดียวสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มโอ้เปิดโอ้เปิดสี่ทุ่ม
พอเก้าโมงพุ่นน่ะ
เออสี่ทุ่ม
เก้าโมง
สี่สิบโมง สิบโมงกลางคืนญี่ปุ่นเขาเอิ้นสิบโมงอ๋อความจริงเฮาไปย่างพุ้นแล้วก็มาพี่ก็ได้
เออเก้าโมงสิบโมง แม่น
สิบโมงเลย
อืมอันนี้ของกิน
เอาอันนี้
ของกินสุกพุ่นน่ะป๊าด
เป็นอาหารสำเร็จรูป
บอก
อาหารสำเร็จรูป
เซฟเนาะ อาหารที่ปรุงแล้วไปเดี๋ยวเราเบิ่งทุกคน
เอาวันนี้พาน้องนะฮะจะเข้าไปติดตามในช่องสาวขโมยเมืองลาวนี่ช่องนี้ครับ
ส่วนทางพุ่นก็จะขาย อ๋อ
ที่เฮาพากันมา
หมักเกียงเนาะ
ตลาดโต้รุ่งนะครับ
ขายผักขาย
โอ้บ่เคยยาง
หาก็เห็นเนาะ
บ่เคยยางเลยไอ้กับบ่เคยยางคือกัน
บ่
หาก็ได้มายางนี่แหละ
แม่นตัวมาแต่เถื่อบ่เห็นอ่ะ
หาก็ฮู้ว่ามีตลาด
ส่วนนี้คือว่าเห็นอ๋อ
โต้รุ่ง <laughs> ปกติก็ ก่ายไปเลยรู้จักแต่เอ่อ
คุณน่ะถ้าคุณกะ
ตลาดอันนี้ครับเอ่อถนนคนเดินนะ
ขาย ขนมขนมเต็มเลยทุกคน อืมตลาดโตลุง
เนี่ย
ว้ายมะขามทุกคน มะขามส้มผู้
มะขามสีชมพูนะจ๊ะชิมได้นะคะ
มะขามส้มผู้
ชิมได
โลละ
้
ร้อยสามสิบบาท
จ้าชิมได้ ชิมเลยจ้า
ขาม
มะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์เมืองเลยจ้าชิมได้นะคะ
ขามหวาน เอาเลยจ้า ชิมได้นะ
ชิมได้นะจ๊ะลูกค้า
จากเพชรบูรณ์เลย
ขอชิม <laughs> ขอชิมลูกหนึ่ง
จ้าชิมได้ชิมเลยจ้า ซื้อไม่เป็นไรชิมได้
นี่
ค่ะมะขามนี่ชิมได้จ้า
ขอชิมจ้า เลย
มะขามหวานสวยๆเลยจ้า
อ่า
แตงก็ยี่สิบบาทแตงบ้านค่ะมะขามหวานหวาน
อืม อืม
ซื้อปะ
เนื้อไม่แห้งเกินไป
อืม
ชิมได้
อืม
ให้ชิมก่อน
จิ้มแล้วก็ได้ซื้อแล้ว
เข้าใจเลยล่ะ
<laughs>
เอา
เอาถุงหนึ่งทุก
เต็มโลนะจ๊ะ
ตัวไหนซื้อฟ้า
คน
ตรงไหนก็ได้ เอาใหม่ก็ได้
อืม เอาตัวนี้ก็ได้นะ
อันนี้ อันนี้บอกค่อยงามนี่อยากเป็นมอด อันนี้ประกายทอง
อ๋อ
นี่จะให้อันนี้
อ๋อ
อันนี้ดีกว่า
ตัวไหนครับตัวไหนจะดีกว่า
นี่ตัวนี้ดีกว่าค่ะ
อ๋อตัวนี้ดีกว่า
อันนี้มันเหลือสองถุงนี่เอ้ยเลยบ่อยากแนะนำให้เอาไป
ครับครับเอาอันนี้ซื้อไปฝากเขา
มันเป็นมอด อืมซื้อไปฝาก
อ่าเดี๋ยวเราเลือกเอาดีกว่าทุกคน
เอาแม่ ตักใส่จานเลยนี่ตัก
เลือกเอา นะร้อยสามสิบครับ
จ้าโดยโดย
ร้อยสามสิบบาท
สแกนจ่าย
แล้วแน่แน่แน่เอ้ยตักให้
อืม ตักเอาเลย
งามงามเลย
อืมเราจะซื้อมาฝากท่านพ่อท่านแม่นะจ๊ะนี่
อืม งามบ่มีเสียเลยแหละบ่มีบิ่นเลย
อะไรจ๊ะ อืม โลละ
โลละร้อยสามสิบจ้า
ร้อยสามสิบบาททุกคน
อ่ะ งามเป็นฟัก
เลาะต่อเลาะต่อ อันนี้ปลาอย่างน้อย
ปลาสลิดค่ะ
อ๋อปลาสลิด
จ้า
ปลาสลิด
ปลาสลิดนี
สลิดบางบ่อเด้อ
สลิด่จ้า จ้า
บอก
เออเพราะว่าบางบ่อมันกับบ่มี
อ๋อ
มีบางบ่อก็เลยอยู่สลิดบางบ่อ <laughs> สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สบายดี
ครับ
ค่ะ
จะขายอยู่กิโลละสองร้อยบาท
ปลาสลิดนะ อันนี้ขีด
กิโล ขีดละสี่สิบ
ขีดละสี่สิบ
กิโลสี่
ค่ะ
นะทุกคน
สิบอ๋อกองกองไม่ใช่กิโล
โลหนึ่งสามร้อยห้าสิบใช่
อืม
กองละสองร้อย
กล่องละสองร้อย
เคยกินอยู่ปลาสลิด
บ่เคย
บ่เคยกิน
อร่อยนะ
บ่เคยกิน
อยู่ทางคุณ บ่มีบ่
มีมีแต่ปลานิล <laughs>
มีแต่ปลานิ่นโอ้กินแต่ปลานิ่นโอ้ย
มีแต่ปลานิลทุกคนเลย
แต่ปลานิ่นเนาะ
แม่น่าจะเป็นปลานิลแล้วตอนนี้
ไปเดี๋ยวพาน้องยางชมตลาดนะครับ
ไปเดี๋ยวเลาะต่อ เอา
ตลาดแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ผมบอกเลยครับใจกลางเมืองเลยนะ
น้ำลำไย น้ำลำไยน้ำลำไยนี่
ใจกลางเมืองนครพนมเลยนะครับ
อันนี้ อันนี้ขนมเนี่ย
อันนี้ก็ยังถือว่าคนยังบ่ย้างหลายเด้เพราะว่ามันยังบ่ค้ำส่วนมากส่วนมากเขาจะย้างช่วงค่ำๆย้างช่วงค่ำน่าจะแม้นนะเพราะว่าเข้ากันมาเทื่อแรกคือกันเป็นการปิดถนนกระตุ้นเศรษฐกิจนะสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเมืองแห่งนี้นะให้กับจังหวัดนครพนม
อ๋อ บ่บาบินมันบ่ อืมบ่ มาแต่เธอบ่เคยเห็นเนาะ คือกระเจ้าปิดทางเลยทุกคน อันมาเลาะเอ่อถนนคนเดินกันมาเลาะทางนี้ก็ได้ทุกคน นี่การแนวกินหลายทุกคนเลย
โอ้ทางพ้นซ้ายมือนี้น่าจะเป็นร้านขายข้าวเหนียว ร้านขายข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวป๊าดฮ้อนๆเลยนะ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อืม
อิ่มเลยอ่ะ
เนาะ
แล้วก็มีเพิ่นมีผักมีป่าอันนี้เป็นห่อแพ็คเอาไว้
นี่ ข้าว นะ
เอา
อืมโอ้โห ค่ะค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเมียงรู้จักเมียงบ่เขาเป็นเมียงคล้ายๆกับ
เออคือพันป่า
ห่อพันป่ากับนั่นแหละเดียวกันเป็นเมียงผัก
เป็นพันป่าเอง
ผักลงเป็นชุดเป็นชุดขายเป็นชุดๆเลย
ฮ้อนๆเลยทุกคนนี่เป็นเซฟแต่ตัวง่ายๆ
ถนนถนนคนเดินโอ้ยถนนคนเดินอันนี้ตลาดโต้รุ่งตลาดโต้รุ่งนะฮะปลาเผาเจ้าเดียว
ตาโตลุ ไป
ป้าเดี๋ยวเฮาย้างไปเบิ่ง
ย่างต่อทุกคน สุดท้ายร้านแตงโมเด้อ อันนี้ก็เขาเปลี่ยนเปลี่ยนเลนบอลย่างแหละ
อันนี้จะสังเกตเห็น อันนี้คือตลาดแบกระดินอ่าตลาดแบกระดิน แบกระดินบ่แบกระดินนะอยู่กับดินอยู่กับดินอยู่กับดิน
เบกระดิน แม่นคายกลางดิน อืม
อยู่กับดินระวังรถระวังรถ
เออ รถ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 
ระวังรถโอ้รถคันนี้ก็รถไขของนะนี่เห็นบ่
ว้าวแม่ขายของอยู่ถนนคนเดินมาจัก
รถไขของ รถไขของมะขามน้อยมะขามน้อยนี่อยากกินยังวะนี่
<laughs>
เอาวะนี่
ขามน้อย
เอาวะนี่
เป็ดนะจ๊ะเป็ดไก่นะ โอ้มีเป็ดมีไก่พร้อม
ครับ มะขามน้อยขายยังเลย
เก้าบาทจ้า
สาวบาท เอาเอากี่อัน
ซาวบา เอาบ่
เอาละนะเอาละมากแท้เออกระดักกระดอ
เออ เออกระดักกระดอเลยเลย
เอาเอาอันหนึ่งบ่าวผู้ไทย ไว้ละบอกกับมัน
ซื้อมาขามน้อยทุกคนเมื่ออ่าคุยแจ่วเนาะนี่เป็นตะแซบแฮง
เอาตลาดแบกระดินนะฮะแบกระดิน
แบกระดินอ้าว
ดินก็แบ
แบกระดิน
นะฮะ อ้าวครับผม
นี่คุณขามน้อยจ้า
เอาน้อยเอาไปจ้ำแจ้ว
คนอย่างต่ออ้าใส่กรอกใส่กรอก
แบบคลาสสิกคลาสสิกครับ ครับโอ้หมูหมูไส้กรอก
คนหมูหมูหมูใส่กรอกทุกคน ว้าเป็นพวงเลยนะหมดนะ อืม
ยากปะ
หมูมีท้องใส่แล้วตอนนี้
อ่า
<laughs> อยากอยู่ทุกคนเลย
เดี๋ยวเฮาต้องย้าง
แม่น
พยายามย้างให้หลายที่สุดเพื่อที่จะให้ย่อยนะครับเพราะว่ามื้อนี้เฮาจับเมนูไปเบิดมื้อเลย
แม่น เขากินหลายโพดทุกคนมื้อนี้ค่ะ รู้สึกว่ามื้อนี้ค่ะเฮาแบบมีแต่กินกับกินเนาะเขาก็เลยจะมาย่างตอนย่างย่อยเนาะ
ในบรรยากาศดีครับ รู้สึกว่าตลาดแห่งนี้จะเปิดทุกวันนะครับ
อ๋อเมนูนี้ก็เป็นแต่แซ่บทุกคนเมนูนี้บ่นะป้า
จะ ช่วงแรงๆมาฮอตสี่ทุ่มนะฮะมาหาอาหารกินขาหมูครับขาหมูแล้วก็
สิ้นแห้งอีกหมูแดดเดียว
เอ่อ เนื้อแห้งเนื้อแห้งแล้วก็เนื้องู
อืมว้าตัวนี้ตัว
เนื้องูที่เห็นควันอุยอุยนั่นครับคือปิ้งปิ้งย่างย่างนะฮะปิ้งปิ้งย่างย่างไก่ย่างตับ
เป็นแต่แซ่บเนาะ
ตับดากไก่ดากเป็ดปีกไก่หอมหุ่ยหุ่ยเลยนะฮะ
เออคุณนะ
ขายทุกวันขายคู่มือเออขายคู่มือขายคู่มือเลย
อ๋อขายทุก ขายคู่มือเลยเนาะ แต่ว่า เฮาบ่เห็นซื่อๆเฮาบ่ฮู้ซื่อว่าขายทุกมื้อทุกคนแต่ว่าเขาเจ้าก็ขายทุกมื้อเนาะ
น่ากินมาก ขอทานก่อนนะครับ
อืม
ขายทุกวัน
แม่น เฮามาบ่ถึกช่วงก็บ่เห็นประมาณนี้ทุกคน
จะเป็น ตลาดที่มาน่าสนใจฮะตลาดที่น่ามาเดินมากเลย
เอาทุกคนหลังจากที่เฮาแบบย่างมาเนาะ นี่ก็เฮาก็ได้แนวกินหลายเลยทุกคนก็คิดว่าสิย่างลิ้นๆนั่นแหละมันมาผัดแนวกินเต็มไม้เต็มมือเลยตอนนี้ทุกคนทางพุ่นก็ถือไปพูดแล้วพูดก็ได้นี่ ก็เป็นตลาดโต้รุ่งนะทุกคนเนาะเป็นตลาดโต้รุ่งจ้า ก็เลยแบบ เขาก็บ่บ่เคยฮู้บ่เคยฮู้ว่า จะเปิดเนาะ แต่เถื่อก็จะย่างอยู่ที่ถนนคนเดินทุกคน กะมาขับมาผ่านๆก็จะเห็นนะทุกคน ก็จะว่าเปิดทุกมื้อเลยนี่ตอนแรงๆก็จะเปิดทุกมื้อเลยทุกคน วันนี้ก็คือว่าสิย่างลิ้นกันแน่ได้กินเต็มไม้เต็มมือเลยจ้าคุณนะ อ้าว ย่างบ่ปากบ่ตีไงเนาะทางนี้เนาะ
อยากรู้อะไรไหม
เป็นยัง
ไม่ไม่ถามสาวยาคูเมื่อกี้
ฮะ
สาวยาคูรู้ทุกอย่าง เป็นโฆษณาจะบอกอยากรู้อะไรให้ถามสาวยาคู
<laughs> จังหวะเคยเบิ่งอยู่บ่เนาะ
สาวยาคู
<laughs> เบิ่งก็ลืมแล้วแหละไป
ป้าเดี๋ยวเข้าไปถ้ามีถ้ามีเวลาเข้าไปเล่นไปเบิ้งแคมป์ของกันบริเวณเอ่อเอ่อหมู่บ้านชนเผ่าจำลองหมู่บ้านชนจำลองอยู่ติดแม่น้ำโขงเลย
บอก
เรื่องกันดีก็ป้าเดี๋ยวมันค้ำมืดนะมัน
อืม ไปเบิ่งกันทุกคน
เพราะว่าเขาเขาท้ามันค้ำนะเพราะว่าอากาศมันจะดี ได้บรรยากาศอ่าปะ
อ๋อ ไปไปเบิ่งกัน
ตัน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 
หมู่บ้านชนเผ่า อ้าวทุกคนแล้วสถานที่ต่อมาที่เฮามาทุกคนหลังจากเฮามาแต่เลาะตลาดเนาะนั่นก็คือหมู่บ้านชนเผ่านั่นเองทุกคนนี่ก็คือใต้ดอกไฟเหือเลยตอนนี้ก็ได้อันนี้จะเป็นร้านอาหารนะทุกคนเนาะเป็นร้านอ่า หมูจุ่มทุกคนนี่จนสุดฮอตเลยทุกคนจะเป็นหมู่บ้านชนเผ่าแต่ละชนเผ่ากันเลยเนาะเป็นการจับลองซื่อแล้วด้านหลังของเราก็คือเมืองท่าแขกนั่นเองทุกคนนี่ทางพูดกันไต้ไฟแสงสีเลยนะป้าดโถกูกันข้ามกันเลยนี่บรรยากาศดีเนาะ เฮลโลเอากันละกาย ตื่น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 
โอ้แล้วคุณมีแสงสีอ่ะ
เนาะ ไฟแสงสีเต็มเลยทุกคนค่ะเป็นร้านอาหาร
ไฟแสงสีอ่ะ
เอสตาแม่นบ่
ร้านอาหารจีน
แม่น ร้านอาหารจีนทุกคน
อ่าคนจีน
อืมนี่
มองนั้นเราเคยไปยืนเบื้องพระอาทิตย์ตกอยู่แม่นบ่
บ่แม่นแม่นแม่น
อาทิตย์รับขอบฟ้าฝั่งไทยมื้อนี้เรามีโอกาสข้ามมาฝั่งไทยแม่งเพลอเพิ่งหลาย
งามหลาย <laughs> เอา เดี๋ยวเลาะเบิ่งทุกคนเนาะ
ปะไป
ไป
บรรยากาศโอ้ยเพิ่งน้อยเพิ่งน้อยน่ารัก
เดี๋ยวพาทุกคนเลาะเบิ่งบรรยากาศ เสย
แมงวี่น้อย
<laughs> แมงหมี่น้อย <laughs> เมื่อกี้ยังหายมันอยู่ทุกคนแมงหมี่นี่ จะเป็นสถานที่ที่เอ่อทั้งออกกำลังกายเนี่ยทุกคนเนาะ
บอกกันแล้วเขาไม่วีขึ้นหลาย
แม่น ออกกำลังกายเนี่ยพยายามมาเลาะลิ้นก็ได้
มีคุณจุดเลย
แล้วถ้าพูดก็จะเป็นร้านอาหาร
อ่า
เป็นอันนี้ส่วนเผ่าอย่างนั้น
อู้แม่งอันนี้ลายแท้ อันนี้ชนเผ่าไทยแทรกเอามาใกล้มามาเบิ่งไทยแทรก
บอกไทยแสก เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่กันทุกคน ไทยแสก ไทยแสกว่าเป็นไทยแสก
ไทยแทรก
ไทยแสกทุกคน
ไทยแทรกเป็นในในอำเภอเมือง
บ้าน
ในอำเภอเมืองคือว่าไทยแทรกเป็นการจำลองชนเผ่า
ชนเผ่าไทยแสก เนาะ
เอ่อ
ข้างในก็จะขายเครื่องพร้อมนี่
ข้างในขายเครื่องขายของแต่ถ้าอยากรู้จักกะมาเบิ่งเอานะฮะเอาเบิ่งเอาขายพวกเอ่อจิ้มจุ่ม
แม่น แม่นกำลังนั่งกินกันเลยอ่ะแม่น
ลวกหมู มีจักรยานในเสาทางในเออ จักรยานในเสาแต่เฮาบ่มีเวลาดอก
เนาะน่าจะพาทุกคนแต่อย่างเลาะๆเบิ่งประมาณนี้ทุกคนไปเดี๋ยวอย่างเบิ่งอีก
อืม อ่าเดี๋ยวไปย่างเบิ่งดีกว่า
นี่หมู่บ้านอย่างเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคนเดี๋ยวไปอ่านเบิ่ง แต่ว่าบ่อนนี้บ่มีขายอย่างเนาะ แต่เขาเจ้าก็นั่งประชุมกันอยู่ทางนั้น
นั่งประชุมนั่งเล่นกันวันเสาร์อาทิตย์
เออนั่งลิ้นเนาะ บรรยากาศดีทุกคนอยู่แถวนี้ ไปแบบว่างๆก็มานั่งลิ้นได้เนาะ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านอย่างเนาะไทยญ้อนี่หมู่บ้านไทยญ้อ
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
สบายดีสบายดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ ติดตามอยู่พี่ติดตามพี่อยู่
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับพี่
<laughs> เจอเอฟซีแล้ว
ขายอะไรครับเนี่ย
ผมทำจักรยานไฟฟ้าพี่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อรู้อยู่อ๋ออ๋อจำได้จำได้
ตอนแรกผม ผมไปขึ้นภูทอกเฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ขึ้นภูลังกา ผมขึ้นไปพร้อมพี่
อ๋อ
ผมขึ้นก่อนพี่แล้วพี่ก็เดินตามมา
อ๋อ ใช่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 
ครับ
อ๋อ
คุ้นอยู่ <laughs>
ครับ
<laughs>
อ๋อทำจักรยานไฟฟ้าโอ้ขออนุญาต
ครับพี่
เออ
ถ่ายเลยนะครับมามา
ได้ครับโอ้ยินดีครับยินดีครับ
อ้าว ทำจักรยานไฟฟ้าทุกคนฟ้าให้เช่าเนาะนี่
อันนี้พี่
นี่
หา
อ่ะเดี๋ยวเรามาคนเลาะเบิ่งต่อเนาะอันนี้จะเป็นหมู่บ้านไทยญ้อทุกคนเนาะแต่ว่าหมู่บ้านหมู่บ้านไทยญ้อก็จะบ่มีแบบการขายของขายเครื่องอย่างเนาะ
เน็ตไอดอลครับ
นี่แต่ว่าทางในก็จะแบบ อันนั้นเนาะ นี่ นั่งแบบสักพื้นสักแผ่นกันเนาะทุกคนกับม่วนกันอีกแบบนะทุกคนเนาะ <laughs> ไทยญ้อทุกคนเนาะทางในทางในก็จะเป็นไทยญ้อแล้วเนาะไปนั่งอยู่หมู่บ้านไทยญ้อก็เป็นไทยญ้อเลยทุกคนเนาะแต่ก็บ่มีการแบบ โซสินค้าอย่างทุกคนเนาะนี่ เอาเอาทุกคนเดี๋ยวเราจะย่างต่อเนาะอันนี้ก็จะเป็นขนมจีนนี่สบายดี
มาแต่ลาวบ่ครับ
<laughs> โดยมาแต่ลาว
ค่อยกับลาวเพื่อกัน
แม่ อ่ะคนลาวปะ
คนลาวต้องนะ
คนลาวนะ
อ๋อ
สามลาวอยู่นี่
สามลาวเลยสิอยู่
สี่ครับ
คนปักซี่
คนปักเซ
บ่
อ๋อคนลาว
คนนครพนมแต่พูดอีสานได้บ่ได้
คน อ๋อ อ๋อ
ลูกพี่ผมลูกพี่ผมเองครับ
ลูกพี่อ๋อเจ้าของ
ลูกพี่
ขายใหญ่
ร้าน
ครับของครับขาใหญ่ครับ
อ๋อขายใหญ่อ๋อมาแต่ใส่
ถ้าเจ้าเจ้ามาแต่ไสนี่
ถ้าแขก
มาท่าแค่เข้ากับท่าแค่ คนท่าแค่ไอ้น้อง ไอ้น้องกันอันนี้
น้องการนะน้องการ
<laughs> คนบ้านเดียวกันอันนี้
การ
รับชาชากาแฟไหม
ชากาแฟ
นมเย็นก็มี
อ๋อ
ขนมจีนข้าวปุ้นก็มีไหน
บอก
พูดแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวซื้อซิมนะเอาเอาประเภทน้ำเหรอ
พูดแล้วของแท้
เนี่ยข้าวโพดปิ้ง
เอาน้ำเอาน้ำซื้อน้ำเหรอ
น้ำบ่น้ำบ่
เอาน้ำเนาะ
แม่น
ได้ได้เอาน้ำยัง
แต่ว่าบ่เอากาแฟเขากินบ่ได้แม่น
เอายัง
ไปไปเลยไปเลยโอ้คนบ้านเดียวกัน
โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ โอ้คนบ้านเดียวกันน่ะนี่
ถ้าเจ้ามา เจ้ามาผู้เดียวปะ
มามาน้ำอายมาน้ำเอื้อยหลายคน
สร้างว่าเจ้ากัน เฮ้ยนี่คนบ้านคนเลย
<laughs> เออเนาะ ทักแขกนี่เอง
ตามไปเลย
นี่ มาซื้อ อ่าน้ำสวยไทยบ้านเดียวกันเฮาก็ได้
โปรโมทขนมจีนก๋วยเตี๋ยวค่อยหน่อยเด้อ
โอเคโอเค เดี๋ยวซื้ออย่างด
ขนมจีนนี่มันต้อีงกินแบบฟักแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ
เออ <laughs> เอาตัวไหนดีเนาะ
เอาได้ได้ดี
เอาอันนี้กาแฟเนาะอันนี้เนาะ นี่เอาเอาเอา
สีเลยเลยค่อยบอกให้
อืมเอาอย่างเอาอย่าง เอาเอาซาไทยเอา นี่ซาไทยโดยเอาแก้วหนึ่ง
ซาไทยแก้วหนึ่งเนาะ แม่ค้าซาไทยแก้วหนึ่งเด้อ
อ้าวซาไทยแก้วหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งเด้อ
อ๋อ นี่ ขายต่ำพร้อมเนาะ
แม่ตำมะฮุ่งน้ำ
ต่ำมะหอกมะหุ่งทุกคนขนมอันนี้ขนมอย่างอันนี้
ขนมจีนขนมจีนก็บ่ได้แพงนะจ๊ะสามสิบห้าบาทเองนะ
ขนมอย่างอันนี้
อันนี้สามสิบบาทนี่
อืมเอา
ขนมต้มนะแม่
อืมเป็นแซมเนาะ
มีมีข้าวราดแกงน้ำนี่
เสียดายทำฝัดห้องท้องก็เลยเดี๋ยวจ้ะ
มื้อหน้ากับผ้าหมูมาแน่มื้อหน้าก็ได้
เออมื้อหน้าก่อนมื้อหน้าก่อนมื้อหน้าก่อนเนาะ
กับข้าวบ้านๆเฮาวะเขาขายกันนี่เด้นี่
เอ อ เอาโอกาสหน้าก่อน
เออบ่ได้ยากครับ
โอกาสหน้าก่อนทุกคนเนาะเฮาก็ซื้อน้ำสวยเนาะนี่
นี่นี่ขนมจีนตามนี่เลยครับ
ไปเบิ่งกันเนาะอันนี้ก็อยู่แถวอะ
เอาอะไรดีครับพ่อค้าแม่ค้าเอ๋ย
หมู่บ้านชนเผ่านี่เองทุกคนนี่จะ
อะไรดี
ขายอ่ะ ขนมจีนเนาะนี่ขนมจีนแบบบานๆนี่มี
เอาขนมจีนครับ เอาน้ำยาเอาน้ำยาเลยครับ
อ่ะอันนี้ขนมจีนกะทิอันนี้ก็ได้
กะทิปลา
กะทิป่ากะทิไก่นะทุกคน
ครับตามป้ายเลยครับ
อ๋อนี่ตามป้าตามป้ายเลยทุกคนนี่
เอาอะไร
ใครอยากซื้อ ซิมกันมาได้นะทุกคนเนาะอยู่ที่หมู่บ้านชนเผ่าทุกคนนี่
เอาน้ำยาอะไร
ป้าเก๋ไก่สไลเดอร์เลยทุกคนเอ้ย การ แต่งหอกแต่งหานอันนี้จะเป็นหมู่บ้านอย่าง เผ่าไทย กะเลิง เผ่าไทยกะเลิงทุกคน
อ่าแป๊บหนึ่งได้เด้อ
นี่โดย
เดี๋ยวเพื่อนเฮ็ดให้อยู่
โดยโดย นี่จะเป็นโซนเผ่าไทยกะเลิงนะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นเฮือน จับลองเนาะ
นี่ข้าวโพดเนี่ยบานๆนะ
ป้า <laughs> อยากกินอยู่อยากซื้อซิมอยู่แต่ว่าอิ่มแห้งละ
ซื้ออยู่บ่เดี๋ยวนี้ บ่สิให้ไปซื้อไม่ซื้อเลย
โอ้ยให้ให้ซิมบ่
เออ
ป้าใจดีทุกคน <laughs> โอเคคนบ้านเดียวกันเนาะ
บอกไปคนบ้านเดียวกัน เปลือกมันดำไปซื้อเลยเนี่ย
<laughs> อืม น่ะ อายคนใจดีทุกคนให้ซิมพร้อม
แกะไปดำซะเนาะ
โอ้นัวเนาะ <laughs> โอเค เอาอันหนึ่งก็ได้ชิมมึง
อีอีโอ้โห
อืมขายสาลี
นี่ไปอยากกับของวะมันกินวะ
<laughs> ได้อ่ะข้าวโพดนี่สาลี อายเพิ่นให้ฟรีจ้า นี่ใจดีหลายทุกคนขอบใจเด้อนี่ก็คือเป็นโซนเผ่าไทยกะเลิงทุกคนเป็นหานโซนเผ่าไทยกะเลิง
บ่ มื้อหน้าบอกเขามาเด้อกินกับข้าวบ้านๆเฮาน่ะเนี่ย
โอเคโอเค
ลาบก้อยก็มีเลย
แม่ มีทุกเมนูเลยนี่
นี่ได้เลยอันอันนี้เขาเรียกอะไรทีเด็ดนี่นาย
นี่ตามนี้เลยทุกคน นี่ นี่อันนี้ทีเด็ดบ่
นี่ไหม
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
อืม
โคชีแซ่บเนาะตั้งแต่ซื้อ
ซื้อสร้อยเนี่ย
โอเคโอเค โอ้แต่คือพ่อค้าวะอ่ะทุกคนเดี๋ยวมาซิม
รอแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวเอามาให้เด้อ
ซิมเบิ่ง หืม อืม หวานเนาะ
ครับเขาเอามาใหม่สุดทุกวันเลย
แซ่บ อืม
เขาแก่ผมอยู่นาแก่พุ่นนะครับ
อืมบอก
เพิ่นจ้างผมมาเบิ่งให้
อืม แซ่บหลายคน
เพิ่นเมื่อประมาณจักโมงสองโมงสามโมงนะเพิ่นนะ เออสองโมงเพิ่นเมื่อนะ
อืม แซ่บทุกคนมาได้ที่ หมู่บ้านชนเผ่า เป็นชนเผ่าไทยกะเลิงทุกคนที่วันนี้
วันนี้ฟรีนะ
วันนี้ฟรีวันหน้าโบฟรีจ้า
วันหน้าบอกคน มากินเด้อ
<laughs> วันนี้ให้ซิมฟรีจ้าทุกคน
อยากให้มากินขนมจีนนะแม่ก๋วยเตี๋ยวชากาแฟส้มตำมีอยู่นี่
อืม แม่นแซ่บเนาะ
ขายแบบบ้านๆเฮาอะนะ
ขายเออวะทุกคน
แต่มันราคาบ่แพงนะ
ราคาพอพัง
ธรรมดา
มาลินได้ทุกคนที่นครพนม
อยู่บ้านเฮาสิบห้าบาทเป็นเงินเท่าไหร่
อ้าวอ้าวเดี๋ยวลักรถที่ไพ่มานี่ฮะ
เฮ้ย
อ้าวซื้อไปคนมานี่
ซื้อไว้ซื้อไว้
ซื้อไว้บ่
ซื้อไว้ซื้อแล้วก็ซ่อนเอาไว้ตามจอกตามเจแถวนี้แหละ
อืม
เออ
ยันว่าไปลักของไผ่มาเบิ่งแม่มากล้วยกับลักของเขาแม่นบ่นี่
บ้า อันนั้น
น้ำแถวนี้
โอ้ยอันนั้นหมู่บ้านไทยยอให้ให้ยอเอาให้
อ๋ออันนี้ก็หมู่บ้านนั้นไทยก็เรื่องเอาให้เขาก็ได้นี่นะอ๋อทุกคนได้ของฟรีอยู่นะอ้าวไปก่อนไปก่อน ขอบใจเด้อขอบใจเด้อไปก่อนครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามาอุดหนุนใหม่เดี๋ยวพาคนมาอุดหนุน
ปะ ไป
หมู่บ้านไทยเกลิงไปเดี๋ยวเราขับรถ เลาะนนคนอันนี้จะเป็นรถถีบไฟฟ้า จากหมู่บ้านไทยยอจ้า
ไปเลาะไป
อืม
ว่ามีแมงหลายหลายเลย หน้าแก่นี่นี่นี่
นาแก
เป็นหมู่บ้านจำลองอันนี้เป็นอำเภอนาแกนาแกนี่คืออำเภอเด้อ
อืม อำเภอนาแกบ่
อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
โอ้
อ่านี่ซ้ายมือเป็นเฮิรนผู้ไทยเล่นู่โอ
บอกผู้ไทยเร้นูแต่บ่มีไผเนาะ
ผู้ไทยเล่นู่บ่มีผู้ใดอยู่เลยเนาะผู้ไทยเนาะโอ้ยไปทางไหนเบิด
เนาะ อืม
มีผู้เลออยู่อยู่บ่
อืม
<laughs> อันนี้เฮิรนไทยกวนฮะ
ไทยกวนไทยกวน
ไทยกวนเฮลโลอยู่อยู่บ่ไทยกวน
บอบบี้ไปไป
ว้า เอาด้านหน้านี้ก็มีรถจักรยานไฟฟ้ากันนะครับอ๋อมีรถจักรยานไฟฟ้าให้เสา
อืม เนาะ
ไล่คุณเตือนใจ ไล่คุณเตือนใจนะฮะ มีรถจักรยานไฟฟ้าให้เสาสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อ
เพราะเสียงนกกระจอกนะ
อันนี้คืออย่างนี่หมู่บ้านอย่างนี่
ไต
บ้านนาวาอ๋ออำเภอนาวาอำเภอนาว่า
ไต อ๋อบอก
เฮือนไทยลาวนาทม่นี่อำเภอนาทมอำเภอนาทม
นี อืม อืมแมงไม้ไหลเนาะ
ป้าเดี๋ยวเฮาแม่งไม้ลายระวังเข้าตา
อืม
อ้าวสุดยึดปืดแล้วโอเค
จุดจุดปุดอ้าวมีควายพร้อม
เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮาต้องวนกลับจังหน่อย
ไป
ปล่อยคลิปก่อนยังไม่ปล่อยคลิปเลยนี่
คุณทุกคนทางเมืองท่าแขกของเราก็มีงานเนาะวันนี้ก็เป็นมื้อวันที่สามพอดีเลยจะเป็นงานการเปิดการท่องเที่ยวเนาะ อืม
ปีการท่องเที่ยวเรา
แม่นปุดา ก็คือแบบ เสียงเสียง
โอ้เสียงกองเขาเปิดเหรอ
กองจนดังมองฮอดพังพี่บุทุกคน อืม มีงานจ้าแล้วเราก็เลาะสุดแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวเราจะเลาะกลับคืนไปคุณทุกคนก็คือแมงไม้หลายแห่ตอนนี้นะคุณ เอ้า กินซาไทย อยู่ที่ ส้นเผา อ่า กระเรื่องทุกคนนี่แซ่บหลายซาไทยเอาทุกคนแล้วเราก็เลาะมาทางนี้อีกเนาะ นี่ว่าสิไปเลาะฮอตอ่า ฟ้าของพระราชินีโคตบองเนาะ
ไก่โพดยันแบตเตอรี่เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
มันไก่โพสคนทุกคน แบตเตอรี่
<laughs> จะได้จูงมาแล้ว เปิดโทษกับว่าได้มีติดต่ออย่างนะ
เอาทุกคนไปป้อทุกคนเลย คนนะโคตรโคตรเจ๋งป้อทุก อืมข้าจะดีเด้อลุง <laughs> ลุงขอโทษขอโทษข้าจะดีเด้อไอแขกผู้ไทยแดง
อืมว่าจะเด็กก็ได้ดอกอืม งอน
ว้าวว้าว โอ้โอ้ลงดีกว่า บรรยากาศดีทุกคนจะใช้แก้มของนะ
อู้ซ้ายมือเป็นโรงแรม
เป็นโรงแรมหรือว่าโรงแรมเองทุกคน <laughs> เออน้องมันมีดอกไม้ก็งามเนาะเวลาถ่ายรูปเก๋ๆทุกคนนี่ นี่
อ่า
นี่นี่อยู่บ่อนี้ทุกคน
เอาเขาจ้างงานแต่งเหรอ
บอกงานแต่งสิ
งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
บอก เขาก็จ้างไปเป็น
อยากแต่งกับเขาเหลือเกิน
<laughs> เออไปทุกคนกลับต่ออ้าวทุกคน วันนี้ก็คือ ได้เวลากลับแล้ว นี่พบกันที่มื้อใหม่นั่นเองทุกคนก็จะเป็นมื้อที่สามเนาะเราก็ได้มาอยู่ที่นครพนมเป็นเวลาหลายวัน <laughs> ก็คือ สามวันสองคืนนั่นเองทุกคน ก็คือเมื่อวานนี้เราว่าสิไป อ่ะ ถ้าว่าจะถ่ายให้ทุกคนเนาะเบิ่งก็คือว่าเราจะไปหาไผนั่นเองทุกคนก็เราก็อ่าบ่ได้ถ่ายซ้ำเนาะก็เลยตัดไป เช้ามื้อใหม่แล้วก็ทีนี้ก็เป็นเวลาประมาณสวยๆแล้วแหละก็คือได้เวลาออกเดินทางกลับกันแล้วจ้าเป็นจังใดสาวไขมา เมื่อยบ่ เมื่อย ก็คือไปใส่ก็คือวินเวียนศีรษะทั้งนั้นเลยทุกคน <laughs> แต่นี่ก็คือได้เวลากลับแล้วก็คือซื้อเครื่องซื้อของเมื่อตอนทันพ่อทันแม่เต็มไปเลย ไป วันนี้ได้หนังเฮือใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ แล้วแล้วไป จึ๊บจึ๊บ อึ๊บลงเลย โอเคได้บนหนังแล้วทุกคน นี่
ไปได้ปะ ลึกลึก
ว้าว วันนี้เขาได้นั่ง
ยุบ
เฮือไทยเนาะมัน เปลี่ยนเฮือแล้วตอนนี้
มือ
ก็คือใหญ่กว่าเก่าทุกคน อ่ะกว้างขวางเลยแหละแต่ว่าคนไปทางคุ้นทางลาวอยากหน่อยๆเนาะ นี่ อ้าววันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน จะได้กลับแล้ว ว้าวออกเดินทางกันแล้วทุกคน บายบายนครพนม อ้าว เดินทางกลับประเทศลาวบาท จ้า ก็คือเราได้เปลี่ยนเรือทุกคนเนาะ เรือนานๆออกก็เลยมาขี่เรือลาวแทนเนาะอากาศดี กลับบ้านกลับบ้านบ๊ายบาย นครพนม